ไพ่ถ้วย หมายเลขสี่ Four of Cups ใต้ต้นไม้ใหญ่มีชายหนุ่มนั่งมองถ้วยสามใบที่วางอยู่ตรงหน้า ขณะเดียวกัน มือจากท้องฟ้ากำลังยื่นถ้วยทองอีกใบมาให้ แต่เขากลับไม่เหลียวแล นี่คือสัญลักษณ์ของ Four of Cups ตัวละคร ดาเรน ผู้สับสนชายหนุ่มชื่อ ดาเรน กำลังรู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิต ทั้งความรักการงานและการเงิน เขามัวแต่มองสิ่งที่ไม่มีความสุข จนลืมมองสิ่งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา แง่คิด ไพ่เตือนว่าเมื่อเราหมกมุ่นกับสิ่งที่เสียไป เราอาจมองไม่เห็นโอกาสใหม่ที่อยู่ตรงหน้า ความรักที่ไม่เติมเต็ม ดาเรนมีคนรักที่ดี คอยอยู่เคียงข้าง แต่เขากลับเอาแต่คิดถึงอดีตที่เจ็บปวด จนไม่เห็นคุณค่าของความรักตรงหน้า แง่คิด ความรักจะงดงามก็ต่อเมื่อเรามองเห็น และให้คุณค่ากับปัจจุบัน บททดสอบหัวใจคนรักเริ่มถอยห่าง เพราะรู้สึกไม่ได้รับความสำคัญ ถ้วยจากฟ้าส่องแสงเตือนดาเรนว่า อย่าปล่อยให้สิ่งดีๆสูญหายเพียงเพราะเจ้าไม่ยอมมอง แง่คิด การเปิดใจและสื่อสารคือ กุญแจรักษาความสัมพันธ์ การงานที่ไร้แรงบันดาลใจในงานดาเรน รู้สึกซ้ำซากและหมดไฟ เขามองแต่ความผิดพลาดที่ผ่านมา จนลืมว่าโอกาสใหม่ๆกำลังรออยู่แง่คิด การเปลี่ยนมุมมองเล็กน้อย อาจทำให้งานที่ดูน่าเบื่อ กลายเป็นโอกาสแห่งการเติบโต บททดสอบของงานเมื่อหัวหน้ายื่นโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทาย ให้ดาเรนเขาลังเลและปฏิเสธเกือบจะทันที แต่เสียงจากถ้วยทองเตือนว่า บางครั้งสิ่งที่เจ้าปฏิเสธคือของขวัญจากจักรวาล แง่คิด โอกาสไม่ได้มาบ่อย การกล้าลองสิ่งใหม่คือก้าวสำคัญ การเงินที่ติดขัดดาเรน กังวลกับการเงินที่ไม่มั่นคง จนหมกมุ่น แต่กับหนี้สินและความขาดแคลน ไม่เห็นว่ามีทางเลือกใหม่ๆ ที่เขาสามารถลองได้แง่คิด การมองแต่สิ่งที่ขาดทำให้เราพลาดหนทางสร้างความมั่งคั่งใหม่ บททดสอบการเงิน มีเพื่อนชวนเขาลองหารายได้เสริม แต่เขาปฏิเสธ เพราะกลัวล้มเหลวอีกครั้ง ถ้วยทองปรากฏขึ้นบอกว่า อย่าปล่อยโอกาสหลุดลอย เพียงเพราะความกลัวอดีต แง่คิด การเงินจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อเรากล้าลงมือใหม่อีกครั้ง การตื่นรู้ของดาเรน ในที่สุด ดาเรนหันไปมองถ้วยทองที่ถูกยื่นมา เขาเลือกเปิดใจยอมรับโอกาสใหม่ ทั้งในความรักการงานและการเงินชีวิตเขาจึงค่อยๆสดใสขึ้นแง่คิด เมื่อเปิดใจโลกก็พร้อมมอบสิ่งใหม่ที่งดงามให้เสมอ ข้อคิดจากไพ่ถ้วยหมายเลขสี่เสียงจากถ้วยทอง กล่าวปิดท้ายว่า ไพ่ถ้วยหมายเลขสี่สอนเราว่า ความรักต้องการการใส่ใจในปัจจุบัน การงานต้องการมุมมองใหม่ และการเงินต้องการความกล้าเปิดรับโอกาส จงอย่าหมกมุ่นกับสิ่งที่ไม่มีจนพลาด สิ่งที่จักรวาลกำลังมอบให้